แอร์ก็ทำให้ ในห้องเราอ่ะซึ่งมันมีความชื้นแล้วเราต้องเข้าใจว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่อยู่ในเขตศูนย์สูตรนะ ร้อนชื้นนะครับคือเราอยู่ใกล้ทะเลด้วยนะเมฆเราก็เยอะนะ ประเทศเราเป็นประเทศที่ร้อนชื้นนะฮะ ดังนั้นในห้องเรามันมีไอน้ำอยู่แล้วครับมีไอน้ำอยู่แล้ว เอ่อ แอร์เนี่ยหรือว่าเครื่องปรับอากาศเนี่ย มันจะทำให้ไอน้ำที่อยู่ในห้องเรานะครับ โดนความเย็นในส่วนที่เขาเรียกว่าคอยเย็นคอยก็คือเป็นตัวเป็นแท่งโลหะหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ มันจะไปจับกับตรงนั้นแล้วมันจะควบแน่นมาเป็นหยดน้ำฮะ พอเป็นหยดน้ำปุ๊บมันก็จะตกเข้าไปในรางคือถ้าน้องแกะแกะเครื่องปรับอากาศที่บ้านดูนะ มันจะมีรางพลาสติกเส้นหนึ่งรอบเครื่องเลย อ่าจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งแล้วก็รางนี้จะออกต่อท่อไปข้างหลังเครื่องนะครับ ไอ้รางนี้แหละคือรองรับน้ำที่มันถูกควบแน่นครับ นั่นคือสาเหตุที่เราใช้ เราใช้แอร์ไปเนี่ยแล้วผิวเราแห้งครับเพราะว่ามันดึงเอาไอ้น้ำในอากาศออกหมดเลยอืมโอเคไหม เราใช้แอร์ไปแล้วผิวเราจะแห้งเดี๋ยวพี่ปิดเสียงแป๊บนึงนะ มันดึงเอาไอ้น้ำออกหมด เอ่อ ซึ่งบางทีเนี่ยเวลาที่เราใช้ใช้ไปไอ้ท่อที่เป็นท่อน้ำอะครับ มันตัน คือมันมันตันได้ถูกป่ะมันเมื่อเมื่อมันมีน้ำมันจะมีสิ่งมีชีวิตถูกไหมฮะ ยังไม่ต้องโดนแดดมากอาจจะแค่มีแสงนิดหน่อยสาลงสาหร่ายก็ขึ้นละตะไคร่ก็ขึ้นละนะมันตันได้พอมันตันปุ๊บเนี่ย ความสามารถในการระบายน้ำมันก็จะต่ำลง ในเครื่องปรับอากาศมันจะมีท่อที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ใช่ป่ะน้ำมันก็จะล้นท่อนั้นฮะมันก็เลยจะหยดออกมา <laughs> อันนี้เป็นกับพวก ที่ใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วมันก็ต้องล้างแอร์อะไรเงี้ยคือล้างเอาพวกตะไคร่พวกขี้ฝุ่นอะไรพวกนี้ออกไป นะฮะ โอเคไหม หรือบางทีเราเปิดแอร์นานๆนะมันก็ก็ล้นได้เนื่องจากว่าน้ำมันเยอะเกินมันระบายไม่ทันก็เป็นไปได้นะครับ ประมาณนี้ เราจะเห็นว่ามันวิทยาศาสตร์เนี่ยมันอยู่รอบตัวเราเนาะ โอเคเราเข้าใจเรื่องเมฆเราเรียนเรื่องเมฆเมฆคือไอน้ำใช่ไหม ไอน้ำอยู่ในอากาศแล้วก็มาคุยต่อเรื่องของเครื่องปรับอากาศก็ได้ นะฮะหน้าที่แรกสุดเลยของมันคือ เอา ความชื้นหรือว่าเอาไอน้ำในอากาศออกไป นะฮะเพื่อที่ให้ หนังสือในห้องสมุดเขาอะไม่มีความชื้นพอไม่มีความชื้นมันก็เก็บได้นานขึ้นเชื้อราก็ไม่กินอย่างเงี้ยนะครับ ประเทศเราเก็บหนังสือได้ไม่ค่อยดีนะจะบอกให้ เพราะว่าพี่เคยวางหนังสือไว้ในกล่องเนาะคือแบบหนังสือที่เราแบบไม่ได้ใช้อะ เสร็จแล้วก็ มันน่าจะโดนฝน สาดแค่ฝนสาดเองนะ <laughs> แล้วบ้านเราก็ชื้นอยู่แล้วเนาะ ปรากฏว่าพี่เปิดกล่องไมเทียครับโอ้โหเชื้อราเต็มเลย <laughs> คือหนังสือนั้นก็คือเสียนะใช้ไม่ได้รากินละเชื้อราขึ้นนะ นั่นแหละต่างประเทศเองก็เหมือนกันถึงแม้ว่าอากาศเขาจะเย็นน่ะแต่เขาก็ มีความชื้นเรื่องของความชื้นมันเป็นเรื่องของ การที่มันมีแหล่งน้ำอยู่แถวนั้นมันเป็นเรื่องของถ้าเราอยู่ใกล้เขตศูนย์สูตรเราก็จะมีความชื้นอยู่แล้วนี่ปกตินะฮะอืม ก็จะมีความชื้น นะประมาณนั้น